เย็นเย็นเย็นอ่ะชอบมากเลย ยังอยากนั่งต่อเลย นั่งต่อก็ได้นะนี่เย็น เปลี่ยนมุมแล้วดีดี ไม่เอาค่ะคุณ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 ลงมาค่ะคุณหญิงลงมา ลงมาค่ะลงมาลงมาลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตีเลยเนี่ย ทุกวันก็ไม่เคยขึ้นไปตรงนั้นวันนี้นึกยังไงจะขึ้นไป หืม ตอนไม่มีกล้องแม่ไม่เห็นขึ้นเลยพอมีกล้องเดี๋ยวจะขึ้นไป นั่งลงค่ะนั่งลง นั่นคือกาแฟนะคะไปนั่งที่ลูกนู่น ห้ามขึ้นนะคะ เหลืออีกเก้านาทีนะคะเราก็จะหยุดสตรีม นะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะเจ้าเธอกับฉันมาสวัสดีทำไมตัวใหญ่จังเลยทำไมตัวใหญ่จังเลยทำมุมไหนดีถึงจะเล็ก <laughs> มุมไหนก็ไม่เล็ก <laughs> เพราะมันใหญ่ ใหญ่กว่ามาเกิด <laughs> ตัวใหญ่ <laughs> จ๊ะเอ๋ หนูเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคะหืม หนูหงหนูเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหนูเป็นทอมค่ะคุณแม่คะ หนูเป็นทอม หนูเป็นทอม girl ค่ะ หนูเป็นทอม girl ค่ะแม่เตรียมเก็บของแล้วนะคะ แม่เตรียมเก็บของเข้าข้างในแล้วนะคะ ปล่อยให้หนูหงอยู่คนเดียวข้างนอก หนูหงคนสวย วันนี้ทำไมผมฟู ผมมันเริ่มสลง แม่ขอกินน้ำหน่อย แม่ขอกินน้ำหน่อย นี่ประมาณห้าโมงได้มั้ย เดี๋ยว ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงไปเลยดีกว่า อืม เย็น เย็น เย็นเย็นเย็น รักรักประเทศสูงส่ง หลงนะหลงพระเจ้าแสนดี โอ้เย็นดีจังเลยชอบชอบมากเลยอ่ะ อากาศแบบนี้ชอบมากเย็น อาบน้ำให้แล้วนะเพราะเราทำให้แม่เหนื่อยนะไข่น้อย เข้าไปเลือกลกเลยในห้องน้ำ รู้ดีเข้าห้องน้ำเอง แทนที่จะบอก หืม รักนะรักโอเทพเสริมส่ง ของแม่